สวัสดีครับ ผมนายธนภัทร วงษ์สระแก้วนะครับ มาจากสาขา MMT นะครับ วันนี้ผมจะมา present เกี่ยวกับการคำนวณหาค่าแรงเฉือน และแรงอัดด้วยโปรแกรม SUT Structor นะครับ โดยโครงสร้างที่ผมเลือกใช้นะครับ จะเป็นโครงสร้างแบบ Howe Truss โดยนำมาสร้างเป็นแบบสะพานโดยโครงสร้างที่ผมนำมาใช้นะครับ จะเป็นแบบสูง 3 เมตร กว้าง 3 เมตร มีแรงกระทำในแต่ละแกนสม่ำเสมอ 50 กิโลนิวตันนะครับ ต่อไปเราจะมาดูจุดแรงรองรับกันนะครับ จุดแรงรองรับจะมีอยู่ 2 จุดคือหัวสะพานและท้ายสะพานนะครับ จุดแรงรองรับจุดที่ 1 จะมีค่าเท่ากับ 450.0 กิโลนิวตันนะครับ ส่วนจุดที่ 2 จะมีค่า 450 กิโลนิวตันเหมือนกันนะครับ และแกนที่ผมเลือกนะครับ จะเป็น member ที่ 1 และ member ที่ 8 และ member ที่ 14 นะครับ ต่อไปเราจะมาดูตารางแรงอัดและแรงเฉื่อยกันนะครับ member ที่ 1 นะครับ Max Compression จะมีค่าเท่ากับ 0.0 กิโลนิวตันนะครับ Max Tension จะมีค่าเท่ากับ 375.0 กิโลนิวตันนะครับ Max Shear จะมีค่าเท่ากับ 75.0 กิโลนิวตันนะครับ และ Max Moment จะมีค่าเท่ากับ 56.0 กิโลนิวตันนะครับ ต่อไปเป็น member ที่ 8 นะครับ Max Compression จะมีค่าเท่ากับ 0.0 กิโลนิวตัน Max Tension จะมีค่าเท่ากับ 225.0 กิโลนิวตันนะครับ Max Shear จะมีค่าเท่ากับ 0.0 กิโลนิวตันนะครับ และ Max Moment จะมีค่าเท่ากับ 0.0 กิโลนิวตันนะครับ และ Member ที่ 14 นะครับ Max Compression จะมีค่าเท่ากับ 600.0 กิโลนิวตันนะครับ Max Tension Max Shear และ Max Moment จะมีค่าเท่ากับ 0.0 กิโลนิวตันนะครับ ต่อไปเราจะไปดู Shear Force Diagram กันนะครับ Member ที่ 1 นะครับ ระยะ 0.0 เมตร จะเท่ากับ 75.0 กิโลนิวตันนะครับ ส่วนระยะที่ 2.0 เมตร จะมีค่าเท่ากับลบ 22.5 กิโลนิวตันนะครับ Member ที่ 8 นะครับ ระยะ 0.0 เมตร จะมีค่าเท่ากับ 0.0 กิโลนิวตันครับ ส่วนระยะที่ 1.7 เมตร จะมีค่า 0.0 กิโลนิวตันนะครับ Member ที่ 14 ระยะ 0.0 เมตร จะมีค่าเท่ากับ 0.0 กิโลนิวตันนะครับ ส่วนระยะที่ 1.7 จะมีค่า 0.0 กิโลนิวตันนะครับ ต่อไปเราจะมาดู moment diagram กันนะครับ ใน member ที่ 1 นะครับ ระยะที่ 0.0 เมตร จะเท่ากับ 0.0 กิโลนิวตันนะครับ ส่วนระยะที่ 2.1 เมตรนะครับ จะมีค่าเท่ากับ 47.3 กิโลนิวตันนะครับ member ที่ 8 ระยะที่ 0.0 เมตร จะมีค่าเท่ากับ 0.0 กิโลนิวตันนะครับ ส่วนระยะที่ 2.3 เมตร จะมีค่าเท่ากับ 0.0 กิโลนิวตันครับ member ที่ 14 ระยะ 0.0 เมตร จะมีค่าเท่ากับ 0.0 กิโลนิวตันเหมือนกันครับ และระยะที่ 1.7 เมตร จะมีค่าเท่ากับ 0.0 กิโลนิวตันนะครับ ก็ผมขอจบการ present เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ